อัปเดตกันต่อเลยนะคะกับช่วงสุดท้ายของ Room Service News ค่ะ
ใช่แล้วนะครับก่อนจะไปสรุปข่าวในรอบวันนะครับเราไปที่ข่าวดีนะครับของแองเจลิน่าโจลี่กันเลยดีกว่านะครับใครๆก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเธอเนี่ยนอกจากแสดงเก่งแล้วนะครับยังเป็นสาวที่ใจบุญอีกด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเลยนะครับมีการสร้างศูนย์ สำหรับการพักพิงนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับในเขตสงครามด้วยนะครับ
Certainly doing what she can to make the world a better place.
แองเจลิน่าโจลี่นะครับยัง คงทำงานการกุศลนะ
On Tuesday, the 39-year-old actress and England's first Secretary of State, William Hague, launched an academic center focused on combating and preventing the violence faced by women in war zones.
ครับเพื่อยื่นมือนะ ครับช่วยเหลือประชาชนนะ ครับที่ได้รับผลกระทบจาก สงครามและก็ผู้หญิงที่ ตกเป็นเหยื่อความรุนแรงนะครับภายในครอบครัวอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดนะครับเธอ ได้จับมือกับวิลเลียมฮิว จ์นะครับ
The Center of Women, Peace and Security, based at London's School of Academics, will, per a press release,
เลขาธิการกระทรวงต่าง ประเทศของสห ราชอาณาจักรนะครับในการก่อตั้ง ศูนย์ช่วยเหลือ ผู้ประสบ ภัยในเขตสงคราม
focus on the participation of women in conflict-related processes and on enhancing accountability and ending impunity for rape and sexual violence in war.
ขึ้นนะครับในการประชุมที่กรุงลอนดอนเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับในปีนี้ซึ่งแองจี้นะครับเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศอิรักนะครับ
And Iraq.
โดยเธอนะครับได้พบกับผู้ลี้ภัยสงคราม และก็ความรุนแรงนะครับจากกลุ่มไอซิสนะครับนับล้านคนที่ค่ายผู้ลี้ภัยนะครับส่งผลให้แองจี้นะครับได้เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวเอง ซึ่งการก่อตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ ประสบภัยนี้นะครับจะสามารถช่วยเหลือ
She came to highlight the dire needs of 3.3 million internally displaced Iraqis.
คนได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะครับศูนย์แห่งนี้ก็ยังมีโรงเรียนนะครับเพื่อให้ผู้ลี้ภัยได้ศึกษาเล่าเรียนอีกด้วย โดยเธอมองนะครับว่าการ ศึกษาเท่านั้นนะครับที่
Days ago, Pillay was released from captivity.
จะยกระดับ สติปัญญานะครับให้เด็กๆนะครับที่ กำลังเติบโต
She arrives here without her daughter.
ในเจเนอเรชันนี้ได้มองเห็นนะครับถึงปัญหา ความรุนแรง
Like many Yazidi women who were captured,
หลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมยุคนี้ ครับ
they have been forced into marriages
ส่วนปัญหา ความรุนแรงนะครับที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่มีภัย
and taken to Syria.
สงครามนะครับแองจี้ยอมรับนะครับว่าแก้ไข
Pillay is left heartbroken.
ได้ยากมากนะครับแต่ว่าเธอก็ทุ่มเทแรง
Alone with her two grandchildren who no longer have a mother.
ใจและก็แรงกายนะครับที่มีอยู่นะฮะในการแก้ไขปัญหานี้อย่างเต็มที่นะครับเป้าหมายในการต่อสู้นะครับในการก่อตั้งศูนย์นะครับเพื่อประสบภัยนะครับในอนาคตของแองจี้นะครับคือการลดจำนวนผู้หญิงนะครับที่ถูกข่มขืนในเขตสงครามนะครับรวมถึงความรุนแรงที่ทหารทำต่อผู้หญิงด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับแองจี้ก็ไม่อยากให้มีผู้ประสบภัยนะครับหรือว่าผู้หญิงคนไหนนะครับมาอยู่ที่ค่ายแห่งนี้เลยครับ
As the sole provider for his seven siblings. I've met mothers.
นี่นะครับเรียกว่าเหมาะสมกับชื่อของเธอจริงๆนะแองจี้จริงๆเป็น angel จริงๆนะฮะเรียกว่าเป็นสวยไม่ใช่แค่ภายนอกรูปกายแล้วนะจิตใจเธอยังสวยงามอีกด้วย
ค่ะ อืม ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะแล้วเห็นความสำคัญของผู้หญิงที่เขาโดนมาเยอะจริงๆอ่ะน้อง
นะครับมา
รู้สึกแบบ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยด้วยนะคะ
ครับผมนะครับมา
อินมากเรื่องนี้
ตอนนี้